ค่ะโอเคพร้อมนะคะ
โอเคครับพร้อมครับไปเลยครับ
ครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับครั้งที่ 52 งานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 22 นะครับจะเริ่มวันที่ 28 มีนานะครับถึง 8 เมษายนนะครับเริ่มเปิดให้เข้าชมนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับเป็นเวลา 12 วันนะฮะในงานเนี่ยฮะท่านจะพบกับหนังสือมากกว่า 1 ล้านเล่มนะครับยังไม่พอนะครับในงานเนี่ยยังมี 3 กิจกรรมนะครับกับอีก 5 นิทรรศการนะครับที่ให้ท่าน ได้มารับชมนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเรื่องการประกวดกิจกรรมในงานนะฮะก็เป็นการแข่งขันเพื่อล้องานโอลิมปิกในปีนี้นะครับเราจะมี 5 ด้านการแข่งขันนะครับด้านแรกเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบปกสวยนะครับด้านที่2เนี่ยก็จะเป็นการนักคิดพล็อตเรื่องนะครับ ด้านที่3เนี่ยจะเป็นการพิสูจน์อักษรด้านที่4เนี่ยจะเป็นการ display หนังสือ นะครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสุดยอดนักขายนะครับในการแข่งขันในปีนี้นะครับ ครับแล้วเรื่องนิทรรศการนะครับก็มี นิทรรศการหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากๆฮะของ เป็นพระราชนิพนธ์แปลนะครับของ ออกในกรมสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งมาจะแสดงงานและมาเปิดตัวในงานนี้ครับชื่อบันทึกเมืองแมวนะครับแล้วก็ยังมีนิทรรศการ รางวัลหนังสือดีเด่นนะครับที่จะมาโชว์ในงานนี้นะครับ ครับ ครับก็ ในครั้งนี้เนี่ยเรามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะ จะมีบูธจากต่างประเทศนะครับ เพื่อจะมาเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์กันนะครับจาก 14 ประเทศ 34 สำนักพิมพ์นะครับที่จะมาแมทชิ่งกัน B2B ซื้อขายลิขสิทธิ์เนี่ย มีทั้งกับร่วมกับสำนักพิมพ์ไทยในอีก 53 สำนักพิมพ์ครับ ครับ ก็จะ ฝากสื่อมวลชนรบกวนสื่อมวลชนทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยครับครับ
อยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะว่างานจัดขึ้นที่ไหนยังไงและเมื่อไหร่อะค่ะ
อ๋อครับ งานจะจัดขึ้นนะครับที่ชั้น LG ห5ถึงห7นะครับก็ วันที่อย่างที่ว่านะครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 8 เมษายนครับ ครับอยากเชิญชวนนะครับ สิงห์นักอ่านทั้งหลายนะครับ ได้มาเลือกชมเลือกซื้อในงานนี้นะครับ ท่านมาหาหนังสือดีๆ เป็นเพื่อนท่านหรือว่า ท่านทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ขาดหนังสือ เป็นความรู้ที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับ ครับ
ขอเสียงคุณกิ๊ฟคุณไก่นิดนึงค่ะให้เชิญชวนเพราะว่ามันล้อกับบุ๊กลิมปิก